สวัสดีครับทุกๆคนก็หลังจากที่ผมเนี่ยหายไปซะนานเลยเพิ่งหายไปรับปริญญามาหมาดๆเมื่อไม่กี่วันก่อน กลับมาในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่าดีไซน์เริ่มแรกของม็อบแต่ละตัวจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างและต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะเลือกแค่ม็อบที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเท่านั้นเพราะบางตัวเนี่ยดีไซน์มันก็ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยเกมเปิดแรกๆแล้วโดยจะมีดีไซน์ของม็อบตัวไหนที่ดูน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ลำดับที่หนึ่ง Pillager Pillager นะครับ ในเริ่มแรก ตัวของเขาถูกดีไซน์ใส่ชุดสีส้ม พร้อมกับมีผ้าปิดตาข้างหนึ่งที่ดูคล้ายกันกับโจรสลัด โดยคอนเซปต์นี้ถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ Minecraft ซึ่งสาเหตุที่ทางทีมงานได้เปลี่ยนดีไซน์จากใส่ชุดสีส้มให้มาใส่ชุดเกราะเนี่ย ทางผมก็ไม่ทราบแน่ชัดครับ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของมันดันไปดูเหมือนเป็นโจรสลัดมากเกินไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องให้เพื่อนๆพิจารณากัน สอง Wanderer Trader หรือพ่อค้าเร่ร่อน ณ ตอนนั้นพ่อค้าเร่ร่อนของเราเนี่ยจะมีหน้าตาที่เหมือนกันกับ Villager ก็จะมีแค่เสื้อผ้าครับที่มันดูไม่เหมือนกัน ต่อมาทางทีมงานก็ได้ทำการเพิ่มหมวกให้กับตัวม็อบ และดูเหมือนว่าแค่นั้นมันยังไม่ถูกใจครับ เพราะพวกเขาได้ทำการรื้อดีไซน์ใหม่อีกรอบ และในครั้งนี้เนี่ยแหละที่ผมคิดว่าหน้าตาของมันเนี่ยดูแย่มากกว่าเดิมอีก เพราะทีมงานได้ทำการดีไซน์ให้ม็อบใส่ชุดใหม่ แล้วก็จุดที่ผมงงที่สุดเลยก็คือ ม็อบมันมีมรกตฝังอยู่ที่หัวครับ อันนี้คิดได้ยังไงเนี่ย ก็หลังจากที่ดีไซน์ที่ดูแย่จนเกินไป ทีมงานก็ได้ทำการนำชุดเก่ากลับมา แล้วก็เปลี่ยนหน้าตาของโมเดลให้ใส่หมวกคลุมหัว เป็นแบบที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน สาม เต่า ม็อบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมาจากคอนเซปต์แรกเล็กน้อย โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่ทาง Minecraft ได้ทำการประกาศผ่านหน้าเว็บไซต์ของตน ว่าจะมีการเพิ่มเต่าเข้าไปในเกม โดยถ้าหากเราสังเกตรูปของเต่าที่ทาง Minecraft ได้ทำการโพสต์ไว้ แล้วก็จะเห็นว่า texture ของมันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากของจริงภายในเกม ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบแบบปัจจุบันมากกว่า เพื่อนๆล่ะครับ ชอบแบบไหน สี่ แมงมุม หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าแมงมุมเนี่ยเคยมี texture ที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้มาก่อน ซึ่ง texture นี้ก็เคยถูกใช้ในตัวเกมเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองหก Survival Test และรู้ไหมครับว่ามันถูกใช้เพียงแค่ ยี่สิบแปด นาที หลังจากที่เกมเวอร์ชันนี้ปล่อยให้ดาวน์โหลดเท่านั้น เพราะทาง Notch ได้ทำการเปลี่ยน texture ของมันให้เป็นสีดำ ตามคำแนะนำจากคนในเว็บบอร์ด ที่เขาใช้พูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเกม Minecraft นั่นเอง ห้า ดอน หรือผีใต้น้ำ ก่อนที่ดอนจะมีลักษณะเป็นแบบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ตัวของมันก็เคยมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนครับ ตัวสีม่วง แล้วก็มีส่วนหัวที่มองเห็นถึงหัวกะโหลก ซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูน่ากลัวกว่าเวอร์ชันปัจจุบันอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ น่าจะเป็นสาเหตุนี้นี่แหละที่ texture ตัวนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ หก หมาป่า ย้อนกลับไปในวันที่ สิบห้า มีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด เจฟได้ทำการโพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์พร้อมกับแนบลิงก์รูปหมาป่าของเกม Minecraft เป็นครั้งแรก ซึ่งลักษณะของมันจะมี texture ที่แตกต่างจากตัวปัจจุบันเล็กน้อย ซึ่ง texture ของหมาป่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ถูกสร้างในวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด หรือหลังจากที่คอนเซปต์ texture ของตัวแรก ถูกเผยแพร่ออกไปได้เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น เจ็ด ซอมบี้วิลเลจเจอร์ ในอดีต ซอมบี้วิลเลจเจอร์ก็เคยมี texture ที่สวมใส่ชุดสีเขียวที่เหมือนกันกับซอมบี้และสตีฟ โดยหลังจากการอัปเดตของเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ซอมบี้วิลเลจเจอร์ก็ถูกปรับให้มี texture ของเสื้อผ้าที่หลากหลายมากขึ้น แปด Enderman Enderman เคยถูกดีไซน์ให้มีดวงตาเป็นสีขาวโพลน ก่อนที่จะถูกปรับมาเป็นตาสีเขียวในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด Pre-release หนึ่ง แต่แค่นั้นก็ยังไม่ถูกใจ Notch ครับ เพราะ Enderman ก็ได้ถูกเปลี่ยนดีไซน์ใหม่อีกครั้งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด Pre-release สอง ครั้งนี้ดวงตาของมันกลายเป็นสีม่วง พร้อมกับมี particle ควันสีม่วงรอบตัว และดีไซน์นี้นี่แหละครับ ที่ถูกใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน เก้า ผึ้ง น้อยคนที่จะรู้นะครับ ว่าผึ้งเคยมีดีไซน์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ เอาจริงป่ะ ถ้าไม่บอกว่าผึ้งเนี่ย ผมเห็นครั้งแรก ผมคิดว่าเป็นแมลงวันด้วยซ้ำไป ซึ่งก็ดีแล้วล่ะครับ ที่เขาเปลี่ยน texture ของมันให้เป็นแบบปัจจุบัน สิบ Phantom ม็อบตัวแรกจากงานโหวตของเกม Minecraft เคยมีลักษณะเป็นตัวสีดำและตาสีเขียว แถมปีกของมันก็ยังเป็นเหลี่ยมๆ ดูไม่มีมิติอะไรเลย ซึ่งดีไซน์ตัวนี้ก็เคยถูกใช้ในเกมมาแล้วทั้งหมด สอง เวอร์ชันครับ ได้แก่เวอร์ชัน Snapshot หนึ่งแปด ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด เอ แล้วก็เวอร์ชัน Snapshot หนึ่งแปด ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า เอ โดยหลังจากในเวอร์ชัน Snapshot หนึ่งแปด ดับเบิลยู สิบ เอ เป็นต้นมา ดีไซน์ของ Phantom ก็ได้ถูกเปลี่ยนใหม่ ให้กลายเป็นตัวสีน้ำเงิน พร้อมกับเพิ่มรายละเอียดของปีก ให้มีความสวยงามมากกว่าเดิม และใช่ครับ texture นี้ก็ยังถูกใช้อยู่มาจนถึงปัจจุบันเช่นกัน สิบเอ็ด ก่อนที่ Endermite จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวของมันก็เคยใช้โมเดลของ Silverfish มาก่อน สิบสอง Zombie Pigman หลายๆคนน่าจะคิดถึงกันกับดีไซน์ของ Zombie Pigman ในเวอร์ชันเก่าๆ ที่เพิ่งถูกเปลี่ยนทั้งชื่อ และก็ดีไซน์ใหม่ให้กลายเป็น Zombie Piglin และเพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าดีไซน์เริ่มแรกของ Zombie Pigman นั้นจะมีลักษณะแบบนี้ มีเลือดสีแดงอยู่เต็มตัว โดยสาเหตุที่ทาง Notch ได้ทำการเปลี่ยนเลือดให้เป็นสีเขียวเนี่ย ก็เนื่องจาก Notch คิดว่ามันดูรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กนั่นเองครับ สิบสาม Ravager ในอดีต Ravager เคยมีดีไซน์ที่ดูแปลกมากๆเลยล่ะครับ พอเริ่มแรก คอนเซปต์ของมันถูกสร้างให้มีลักษณะที่ขายาว และลักษณะของหัวมันเนี่ย มันคนสร้างเขาเอาหัวของ Villager มาใส่อะครับ ซึ่งดูยังไงมันก็ใช่เลย และโชคดีแล้วล่ะครับ ที่ดีไซน์นี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้จริง เชื่อผมเหอะ เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยดูดีกว่าเยอะ สิบสี่ Warden ก่อนที่ Warden จะมีลักษณะตัวสีดำแบบที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าตัวของมันเคยถูกเปลี่ยนดีไซน์มาแล้วกว่า สิบ แบบ ซึ่งหากให้ผมคัดเอาดีไซน์ที่ผมคิดว่าน่ากลัวที่สุด ก็คงจะเป็นดีไซน์ตัวสีขาวนี่แหละครับ ขนาดในภาพยืนอยู่บนพื้นที่สว่างๆก็ยังดูน่ากลัว ผมละไม่อยากคิดเลย ถ้าเจอ texture ตัวนี้ในที่มืดๆอ่ะ คงมีกรี๊ดกันบ้าง และลำดับสุดท้าย ลำดับที่ สิบห้า กับ Strider Strider ม็อบตัวนี้นะครับ เซอร์ไพรส์ผมมากที่สุดแล้วแหละ เพราะก่อนที่มันจะมีลักษณะแบบปัจจุบัน ตัวของมันก็เคยถูกดีไซน์ให้เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนครับ ดูดิ จากต้นฉบับที่ดูน่ารักน่ารัก มาเป็นภาพนี้ มันดูกลายเป็นปลาหมึกไปเลย แล้วเพื่อนๆคิดว่าแค่นี้มันดูแย่แล้วใช่ไหม มันยังมีหนักกว่านั้นอีกครับ เพราะก่อนที่จะมาเป็นคอนเซ็ปต์ Strider หมึกแดงแบบนี้ มันก็ยังเคยถูกดีไซน์เป็นแบบนี้ครับ What is this หน้าตาไม่มีโครงร่างเก่าๆเหลืออยู่เลย กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวเหลี่ยมๆสีดำๆ โดยผมก็ไปหาข้อมูลอ้างอิงจาก Minecraft Wiki มาเนี่ย เขาก็บอกว่าดีไซน์แปลกๆของ Strider ตัวนี้เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ที่มีชื่อว่าหมีน้ำครับ เพื่อนๆคิดว่ามันเหมือนไหม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบห้า ดีไซน์เริ่มแรกของม็อบในเกม Minecraft เพื่อนๆอึ้งกับคอนเซปต์ม็อบตัวไหนมากที่สุด หรืออยากให้คอนเซปต์ไหนถูกนำกลับมาใช้ในเกมจริง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็ขอโทษที่ช่วงนี้ลงคลิปช้าด้วยนะครับ ติดงานเยอะเหลือเกิน และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม FewZy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับ